สวัสดีค่ะพี่ขาเรามาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่ฝากพี่ๆกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะ พี่มาค่ะพี่เรามาดูกันที่องค์แรกกันเลยนะคะ พี่ขา แป๊บนะคะ พี่เก็บของแป๊บนึง เล่มนี้นะคะพี่ เล่มนี้เป็นมีดหลวงพ่อเดิม เป็นหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่ขาเป็นมีดที่ว่าท่านเอาไว้ขุดว่านนะคะ พี่ประวัติท่านนะคะ พี่ขาเล่มนี้ท่านเอาไว้ขุดว่านค่ะพี่เป็นมีดขุดว่านหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่ขาตรงปลายจะมีตะกรุดสามดอกจ้ะพี่ตรงปลายจะมีตะกรุดอยู่สามดอกนะคะ พี่ขาเป็นมีดขุดว่านหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่แล้วก็มีรอยจานค่ะ พี่ขามีรอยจานเป็นของหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่นะคะและมีตะกรุดสามดอกอย่างนี้ด้วยนะคะ พี่ขาถ้าเกิดว่าภาพไม่ชัด add ไลน์หาแม่ค้าเลยจ้ะพี่จ๋า add ไลน์หาแม่ค้านะคะ พี่ขาที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ค่ะพี่นะคะ เป็นมีดขุดว่านหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะพี่เป็นมีดขุดว่านหลวงพ่อเดิมค่ะพี่ขาสภาพมีดด้านในก็จะเป็นอย่างนี้เลยค่ะพี่ สภาพมีดด้านในก็จะเป็นอย่างนี้เลยค่ะพี่ขานะคะ อ่าที่หนูวัดนะคะพี่ มีดทั้งปอกอ่ะสิบสองนิ้วสิบสองนิ้วนะคะพี่ค่ะเดี๋ยวหนูวัดไป ดูว่าเฉพาะมีดเท่าไหร่ ที่หนูวัดเมื่อกี้ทั้งมีดทั้งปอกมันสิบสองนิ้วอะค่ะพี่ อันนี้อ่าเฉพาะมีดจะเฉพาะปลายด้ามตรงมีดมันสิบเอ็ด สิบเอ็ดนิ้วค่ะพี่สิบเอ็ดนิ้วหน่อยๆค่ะพี่สิบเอ็ดนิ้วหน่อยๆนะคะพี่ขานะคะตามภาพเลยค่ะพี่จะอยู่ที่ประมาณนี้นะคะพี่สิบเอ็ดครึ่งค่ะพี่ อ่าจากด้ามสู่มีดนะคะพี่ขาสิบเอ็ดครึ่งนะคะพี่สิบเอ็ดครึ่งค่ะพี่ขาสิบเอ็ดนิ้วครึ่งนะคะพี่ถ้ารวมปอกด้วยเป็นสิบสองนิ้วนะคะพี่ถ้ารวมปอกด้วยเป็นสิบสองนิ้วค่ะพี่ขานะคะเป็นมีดขุดว่านหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ขานะคะพศสองสี่ห้าหกนะคะพี่ตามภาพนะคะพี่ตามภาพกันเลยนะคะพี่ขาเล่มนี้แม่ค้าขอไว้ที่ สองพัน บาทจ้ะพี่เล่มนี้แม่ค้าขอไว้ที่ สองพัน บาทนะจ๊ะพี่จ๋า สองพัน บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขาเป็นมีดขุดว่านหลวงพ่อเดิมนะคะพี่เป็นมีดขุดว่านค่ะพี่ขานะคะ สองพัน บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยจ้ะพี่จ๋าเป็นมีดขุดว่านนะคะพี่ สองพัน บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขานะคะตามภาพนะคะพี่ตามภาพภาพไม่ชัด add ไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะพี่ขาที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์นะคะพี่ขานะคะโอเคนะคะพี่ขานะคะ ขอไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะพี่ หนึ่งพันสองร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยจ้ะพี่จ๋า หนึ่งพันสองร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขามีดขุดว่านหลวงพ่อเดิมค่ะ ส่วนองค์นี้นะคะพี่เล่มนี้ค่ะพี่เล่มนี้หลวงพ่อเดิมเหมือนกันนะคะพี่ขาเล่มนี้ก็เป็นของหลวงพ่อเดิมแต่ตรงปลายจะเป็นงานะคะพี่ตรงปลายจะเป็นงานะคะพี่ขาเล่มนี้หนูขอไว้ที่ สามพัน บาทจ้ะพี่เล่มนี้หนูขอไว้ที่ สามพัน บาทนะจ๊ะพี่จ๋านะคะ สามพัน บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยจ้ะพี่จ๋าตรงนี้เป็นงานะคะพี่นะตัวนี้เป็นงอนะคะพี่ขานะคะถ้าเกิดว่าพี่ๆคนไหนสนใจยังไงภาพไม่ชัดหรือไม่มั่นใจยังไง แอดไลน์นะคะพี่แอดไลน์หาแม่ค้าเลยค่ะพี่ขาเบอร์โทรแม่ค้าจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะคะพี่นะคะเล่มนี้ขอไว้ที่ สามพัน บาทจ้ะพี่เล่มนี้หนูขอไว้ที่ สามพัน บาทนะคะพี่ขานะคะสภาพมีดด้านในก็จะเป็นอย่างนี้เลยค่ะพี่สภาพมีดด้านในก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะพี่ขานะคะเล่มนี้หนูขอไว้ที่ สามพัน บาทค่ะพี่ขา สามพัน บาทพร้อมโอนจ้ะพี่ปลายทางแม่ค้าบวกเพิ่มห้าสิบบาททุกองค์นะคะพี่ พี่จะปิดสององค์สามองค์ก็ห้าสิบบาทค่ะพี่องค์เดียวก็ห้าสิบบาทค่ะพี่ค่ะ นะคะพี่นะคะ ตามภาพเลยนะจ๊ะพี่ตามภาพเลยนะคะพี่ขานี่เป็นงานนะคะพี่นะคะ ภาพไม่ชัดแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะพี่เล่มนี้ขอไว้ที่ สามพัน บาทจ้ะพี่ สามพัน บาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนเส้นนี้ค่ะพี่ขาเส้นนี้นะคะพี่เป็นสร้อยค่ะพี่เป็นสร้อยเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะคะพี่เป็นจ้อยเจ้าสัวหลวงปู่บุญค่ะพี่ขาสร้อยค่ะไม่ใช่ช่อยสร้อยค่ะพี่สร้อยสร้อยค่ะพี่นะคะ องค์นี้นะคะพี่ขาเป็นเจ้าสัวหลวงปู่บุญแล้วก็พร้อมเม็ดเม็ดอันนี้หนูเขาไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าเม็ดอะไรนะคะพี่หนูได้มาสภาพอย่างนี้นะคะพี่ขานะคะคุณลุงเขาแบ่งมาให้หนูค่ะพี่ขานะคะหนูได้มาสภาพนี้นะคะพี่เส้นนี้นะคะพี่ขายาวมากเลยค่ะพี่ยาวเกือบถึงพุงเลยนะคะพี่ขานะคะ นะคะเส้นนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะพี่สร้อยเส้นนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะพี่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่นะคะเก่ามากเลยค่ะพี่ขาเก่ามากเลยค่ะพี่ขานะคะพี่ๆคนไหนสนใจยังไงถ้าเกิดว่าภาพไม่ชัดขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะพี่แอดไลน์ไม่ขึ้นโทรหาแม่ค้าเลยค่ะพี่ถ้าแอดแล้วไม่ขึ้นโทรหาแม่ค้านะคะพี่ขาเดี๋ยวแม่ค้าจะแอดไปหาลูกค้าเองค่ะพี่นะคะเส้นนี้นะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะพี่เป็นของเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะคะพี่นะคะ เป็นของเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะคะพี่เส้นนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะพี่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาโอเคนะคะ ส่วนองค์นี้ค่ะพี่ขา องค์นี้มาเป็นช่อเลยค่ะหลวงพ่อเงินเก้าองค์ค่ะพี่หลวงพ่อเงินเก้าองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทจ้ะพี่หลวงพ่อเงินเก้าองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทจ้ะพี่จ๋า เนี่ยค่ะพี่ ตามภาพเลยนะคะพี่ ตามภาพเลยค่ะพี่ดูความเก่าของค่ะพี่หนูเองก็ได้มาสภาพนี้นะคะพี่ขาได้มาก็รีบเอามาให้ขายให้พี่ๆได้ดูได้เช่าได้ชมกันเลยค่ะพี่ขาไม่ซื้อไม่เป็นไรค่ะพี่โทรมาถามโทรมาคุยกันได้ค่ะพี่ขานะคะ องค์อ่าเก้าองค์นี้นะคะพี่แม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทจ้ะพี่ชุดหลวงพ่อเงินช่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่ขาแม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทจ้ะพี่แม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาช่อหลวงพ่อเงินค่ะ โอเคนะคะพี่ขาอันนี้จะเป็นตะกรุดค่ะพี่ตะกรุดพร้อมปลาตะเพียนมีรอยจานด้วยนะจ๊ะมีรอยจานด้วยนะคะพี่ขาเป็นของหลวงพ่อเดิมนะคะพี่เป็นของหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ขานะคะสังเกตดูดีๆจะมีรอยจานนะคะพี่ตะกรุดเส้นนี้นะคะพี่ขาพร้อมปลาตะเพียนค่ะพี่พร้อมปลาตะเพียนมีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่นะคะพี่ขาเส้นนี้แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่เส้นนี้แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะจ๊ะพี่จ๋าแม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาตะกรุดหลวงพ่อเดิมพร้อมปลาตะเพียนจ้า ส่วนอันนี้ค่ะพี่ อันนี้จะเป็นตะกรุดหลวงพ่อพิษ ตะกรุดหลวงพ่อพิษหนูได้มาสามดอกหนูได้มาสามดอกหนูขอดอกละหกร้อยบาทจ้ะพี่หนูขอดอกละหกร้อยบาทนะจ๊ะพี่จ๋าพี่ๆคนไหนสนใจโทรมาได้นะจ๊ะเนี่ยค่ะพี่หนูขอดอกละหกร้อยบาทค่ะพี่ตะกรุดหลวงพ่อพิษค่ะพี่ดอกละหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ค่ะเดี๋ยวจะให้ดูทีละดอกอันนี้ดอกที่หนึ่งค่ะพี่ดอกที่หนึ่งหกร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าดอกที่หนึ่งหกร้อยบาทนะคะพี่นะคะดอกที่หนึ่งหกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะตะกรุดหลวงพ่อพิษค่ะส่วนอันนี้ดอกที่สองค่ะพี่อันนี้ดอกที่สองนะคะพี่ขาดอกที่สองก็ขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันค่ะพี่ดอกที่สองหนูก็ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยจ้ะพี่จ๋า ส่วนดอกที่สามก็ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ ขอโทษค่ะพี่ หกร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าขอโทษนะจ๊ะพี่จ๋าพูดผิดไปค่ะชินกับห้าร้อยค่ะพี่ไม่ใช่ห้าร้อยนะจ๊ะแจ้งให้ทราบก่อนจ้ะพี่ดอกละหกร้อยบาทจ้ะพี่หกศูนย์ศูนย์จ้ะพี่นะคะตะกรุดดอก ตะกรุดหลวงพ่อพิษดอกที่สามจ้ะพี่ตะกรุดหลวงพ่อพิษดอกที่สามขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาจะปิดดอกที่หนึ่งดอกที่สองดอกที่สามก็ชี้แจงบอกกันได้นะคะพี่ขานะคะหรือจะเหมาหมดสามดอกก็ได้ค่ะพี่นะคะองค์นี้เป็นหลวงปู่ทวดค่ะพี่เป็นหลวงปู่ทวดเลื่อมกรอบอย่างนี้นะคะพี่ขาพร้อมใช้งานค่ะพี่พร้อมใช้งานค่ะพี่ขาด้านหลังเป็นรูปหมูนะคะหลวงปู่ทวดคอกหมูค่ะพี่ขานะคะจะมีหมูอยู่ หกเจ็ดแปดเก้าเก้าตัวค่ะพี่อันนี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทพอค่ะพี่หลวงปู่ทวดหลังคอกหมูนี่นะคะพี่ขาแม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ส่วนองค์นี้จะเป็นสีวลีนะคะพี่สีวลีด้านหลังจะเป็นนางกวักอย่างนี้เลยค่ะพี่ด้านหลังจะเป็นนางกวักอย่างนี้นะคะพี่ขาตามภาพนะคะพี่ตามภาพเลยนะคะพี่ขาองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขา ส่วนองค์นี้จะเป็นปิดตาชีโบพิมพ์กบค่ะพี่ ปิดตาชีโบพิมพ์กบนี่แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่ แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยจ้ะพี่จ๋าส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปค่ะพี่เหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะจ๊ะพี่เหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปองค์นี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยจ้ะพี่จ๋าส่วนองค์นี้ค่ะพี่ขาเป็นภาพถ่ายหลวงพ่อท่าพร้อมตลับเอ้ยขอโทษค่ะพร้อมสีผึ้งข้างหลังค่ะพี่พร้อมสีผึ้งข้างหลังนะคะพี่ขาหลวงพ่อทาบนี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่หลวงพ่อทาบนี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญ ไม่ทราบที่อะค่ะพี่ เหรียญองค์นี้ไม่ทราบที่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทพอค่ะพี่เหรียญก่อโบราณไม่ทราบที่องค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ส่วนองค์นี้จะเป็นปิดตาปู่ไข่ค่ะพี่เป็นปิดตาปู่ไข่วัดเชิงเลนขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาส่วนองค์นี้น่าจะเป็นเจ้าสัวปู่บุญนะคะพี่องค์นี้น่าจะเป็นหลวงปู่บุญค่ะพี่ขาเป็นเนื้อว่านนะคะพี่ขาขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยจ้ะพี่ส่วนองค์นี้นะคะพี่ขาองค์นี้จะเป็นของหลวงพ่อป่าหรือเปล่าคะพี่ ไม่ใช่ค่ะพี่ขาเขียนว่าพระครูพิบูลนะคะพี่พระครูพิบูลค่ะพี่ขาเหรียญนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่เหรียญพระครูพิบูลเหรียญนี้นะคะพี่ขาแม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยจ้ะพี่ส่วนองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อท่านฉุยนะคะพี่จะเป็นเหรียญหลวงพ่อท่านฉุยขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อท่านฉุยขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยจ้ะพี่จ๋าส่วนองค์นี้เขาบอกว่าเป็นวัดสามปื้มค่ะพี่พระกุ พระกุวัดสามปื้มอะค่ะพี่เขาบอกมาอย่างนี้นะคะพี่หนูเองก็ไม่รู้หรอกค่ะพี่นะคะองค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาพระกุวัดสามปื้มนะคะพี่นะคะห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาส่วนองค์นี้จะเป็นหลวงปู่บุญค่ะพี่นะคะหลวงปู่บุญนี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่หลวงปู่บุญองค์นี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะหลวงปู่บุญค่ะส่วนองค์นี้นะคะพี่ขาจะเป็นปากน้ำค่ะพี่ของฝันปากน้ำนะคะพี่รุ่นที่สามค่ะพี่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทพอค่ะพี่ นะคะ ปากน้ำองค์นี้นะคะพี่ขาพร้อมตลับค่ะพี่พร้อมตลับเลยนะคะพี่ขาองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาปากน้ำรุ่นที่สามนะคะพี่ภาพไม่ชัดแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้ค่ะพี่ขาที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ นะคะพี่ขานะคะปากน้ำนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อพระไสยนะคะพี่รูปหล่อหลวงพ่อพระไสยนี่แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทพอค่ะพี่รูปหล่อหลวงพ่อพระไสยนี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาส่วนองค์นี้จะเป็นปิดตาปู่ทิมนะคะพี่ปิดตาปู่ทิมนี้นะคะพี่ขาแม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่ปิดตาหลวงปู่ทิมนี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ส่วนองค์นี้นะคะพี่ขาด้านหน้าจะเป็นภาพหลวงพ่ออะไรเนี่ย แป๊บนึงนะคะพี่ หลวงพ่อกลวยค่ะพี่ เป็นภาพหลวงพ่อกลวยด้านหลังเป็นพระหน้าปกค่ะพี่ ด้านหลังเป็นพระหน้าปกนะคะ พี่ขาเนี่ยค่ะ ชุดนี้แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่ ด้านหน้าจะเป็นภาพหลวงพ่อกลวย ด้านหลังจะเป็นพระหน้าปกแล้วก็มีผ้ายันด้วยนะคะ พี่ขานะคะ ชุดนี้แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่ ชุดนี้แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขา ส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบนะคะพี่ รูปหล่อหลวงพ่อทบองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่ รูปหล่อหลวงพ่อทบองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขา ส่วนองค์นี้จะเป็นสมเด็จค่ะพี่ สมเด็จไม่ทราบที่นะคะ พี่ขานะคะ องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่ สมเด็จองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขา ส่วนอันนี้นะคะ พี่ขาเป็นสมเด็จค่ะพี่ สมเด็จเขียนว่าบุญนาคนะคะ พี่ขาสมเด็จบุญนาคนี่แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่ สมเด็จบุญนาคนี้นะคะ พี่ขาแม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่ เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ พี่สมเด็จบุญนาคค่ะ ส่วนองค์นี้ก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อจงค่ะพี่ องค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อจงนะคะ พี่ขารูปหล่อหลวงพ่อจงนี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทนะจ๊ะพี่ รูปหล่อหลวงพ่อจงขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ พี่ขา ส่วนอันนี้พระอะไรไม่ทราบค่ะพี่นะคะ เป็นพระกุละค่ะพี่เป็นพระกุแต่ไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะ พี่ขานะคะ มีตั้งหลายองค์นึงค่ะ พี่ขานะคะ องค์นี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะ พี่ พระกุองค์นี้หนูไม่ทราบที่ว่าของที่ไหนนะคะ พี่ได้มาสภาพนี้นะคะ พี่นะคะ องค์นี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ พี่ขา ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะคะ พี่ องค์นี้จะเป็นเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญองค์นี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่ เหรียญเจ้าสัวปู่บุญองค์นี้นะคะ พี่ขาหนูขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ พี่ขา โอเคนะคะ พี่ขา อี พี นี้หนูก็มีแค่นี้นะคะ พี่ขาถ้าหนูถ้าหนูพูดชื่อพระผิดยังไงหนูต้องขอโทษด้วยนะคะ พี่ขาฝากพี่ๆกดติดตามให้หนูด้วยนะคะ พี่ขาที่ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องค่ะพี่ อี พี นี้ก็มีแค่นี้แหละค่ะพี่สวัสดีค่ะ